One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ และก็คนรักตัวเลขทุกคนครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงการใช้ตารางค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ จะอยู่ใน part ที่ 2 part ที่ 2 นี้ก็คือจะเป็นกรณีที่มันไม่ลงตัวตามตาราง แต่ว่ามีค่าใกล้เคียง ดังนั้นเราจะต้องใช้วิธีเทียบเคียงหรืออัตราส่วนเปรียบเทียบเอา ข้อ 13 นะครับ ค่าของไซน์21 องศา 35 ลิบดานะครับ เราพบว่า 35 ลิบดาเนี่ยมันไม่มีในตาราง เพราะว่า ในตารางเนี่ยมันจะมีเพียงแค่อะไรครับ เต็มหน่วย 10 ลิบดา 20 ลิบดา 30 ลิบดา 40 ลิบดา ดังนั้นเราต้องใช้วิธีเทียบเคียงดังต่อไปนี้ครับ เราพบว่า35 ลิบดาเนี่ยมันอยู่ระหว่าง 30 ลิบดากับอะไรครับ 40 ลิบดา ดังนั้นเราก็จะไปหาค่านี้ 21 องศา 30 ลิบดา และ 40 ลิบดาครับ ดังนั้นไปครับ เราก็มาดูนะครับ เพราะว่า 21 องศาอยู่ไหนครับ อยู่นี่ฮะ 21 องศา 35 อยู่ระหว่าง 30 กับ 40 ดังนั้นครูจะระบายตรงนี้ไว้นะครับ 30 กับ 40 ลิบดา แล้วเขาต้องการค่าอะไรครับ ค่าไซน์ ดังนั้นไซน์21 องศา 35 ลิบดา ไซน์อยู่ไหนครับ ไซน์อยู่บนนี้นะ งั้นก็ไล่ลงมาครับ ก็จะเจอว่ามี2ค่านี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาคือ ดังนั้นไซน์21 องศา 35 ลิบดา มีค่าอยู่ระหว่าง ไซน์21 องศา 30 ลิบดา กับ ไซน์21 องศา 40 ลิบดา แล้วเราก็ไปหาค่ามานะครับ มันคือเท่าไหร่ครับ 0.3665 นะครับ 0.3665 นะครับ กับอะไรครับ 0.3692 ตอนนี้เรายังไม่ทราบค่าของไซน์21 องศา 35 ลิบดานะครับ แต่พอกะประมาณได้ว่า มันจะต้องอยู่ระหว่างอะไรครับ 0.3665 ถึง 0.3692 นะครับ ต้องไม่เกินนี้ ต้องอยู่ระหว่างนี้นะ ดังนั้นมาดูครับ ทีนี้เราจะเทียบอัตราส่วนนะครับ สั้นก็คือจากไหนครับ ก็เอาปลายลบต้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นสั้น ตรงนี้เรายังไม่รู้ให้แทนด้วยตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง ตรงนี้ครูให้เป็น x นะครับ ให้เป็น x ก่อนนะครับ ต่อมา ขายาวช่วงยาวนะครับ เราทราบแล้วว่าปลายคืออะไรและต้นคืออะไรนะครับ ช่วงนี้นะ ดังนั้นเราก็จะหาได้ช่วงมาเป็นช่วงยาว ก็ลบนะครับ ตั้งลบนะ เอาค่ามากลบค่าน้อย หรือเอาปลายลบต้นนะครับ ถ้าเรามองว่าตัวนี้ 30 ต้น 40 ปลาย งั้นปลายก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็จะเอา 0.3692 ตั้งนะครับ ทดครับ 0.3692 ถ้าใครจะใช้เครื่องคำนวณเพื่อสร้างความมั่นใจก็ลองใช้ดูแต่ว่าก็อยากให้พวกเราได้ทดมือก่อนนะครับ 0.3692 มาแล้วปุ๊บก็อะไรต่อครับ 0.3665 นะครับ12 ลบไปได้ยืมมาเป็น12 9 ก็เหลือ8นะครับ12 ลบออก5เหลือ7 8 ลบ2ลบ6เหลือ2แล้วก็0 0 0.0027 ได้แล้ว ช่วงยาวนะครับ 0.0027 ครับ เมื่อได้มาแล้วครับลบ ตรงนี้วิธีตรงก่อนนะถ้าหากเราพบว่าในตรงนี้นะครับ เอาไว้ จบข้อนี้ก่อนเดี๋ยวครูจะบอกว่าวิธีลัดนะครับถ้าหากเป็นจะลัดได้ยังไงนะครับค่อยไปดูกันนะ ต่อไปครับช่วงสั้นทางซ้ายบ้างนะครับก็พบว่าสั้นทางซ้ายเนี่ยอันนี้คือปลายเนาะ35ลบออก30ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ5นะครับ ต่อมาครับช่วงยาวก็เป็นยาวตรงนี้ปลายลบต้น40ลบออก30ก็จะเหลือ10เลยนะครับ แล้วก็จะหยิบ สั้นส่วนยาวทางซ้ายถ้าเวลาเราหยิบสั้นส่วนยาวขวาก็ต้องหยิบสั้นส่วนยาวนะ ถ้าหยิบยาวส่วนสั้นทางซ้ายทางขวาก็ต้องหยิบยาวส่วนสั้นฉะนั้นครูขอหยิบ ครูจะเรียกว่าตรงนี้สั้นนะครับสั้นส่วนด้วยยาวนะครับดังนั้นสั้นคือ5ส่วนด้วยยาวคือ10แล้วสั้นทางขวาก็คือ x ส่วนด้วยยาวคือ 0.0027 นะครับ เอ้าแล้วไซน์21องศา35ลิบดาเนี่ยตรงนี้ จะเขียนอะไรลงไปมันก็คือจะมีค่าเท่ากับอะไรครับตรงนี้นะครับก็คือมันบวกไปอีกเท่าไหร่ มาถึงตรงนี้นะครับก็คือบวกไปอีกเท่าไหร่ครับบวกไปอีก x ก็จะได้ค่าตรงนี้ดังนั้นขอเขียนตรงนี้ไว้ครับว่าคือ 0.3665 บวกไปอีก x ที่หามาได้ดังนั้นจะติดตัวแปร x ไว้ก่อนต่อมาครับ จากตรงนี้นะครับจากที่เราสั้นส่วนยาวทางซ้ายเท่ากับสั้นส่วนยาวทางขวาเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ต่อไป แล้วก็คูณไขว้นะ คุณต้องการหาค่า x ฉะนั้นตัวนี้ก็จะย้ายครับจากหารย้ายไปคูณครับไปคูณกับ5นะครับก็จะได้ x เท่ากับครับ5คูณกับ สักครู่นะครับ5คูณกับ 0.0027 แล้วหารด้วยนะครับหารด้วย10นะครับก็ พบว่า ตัดทอนนะ5ตัดกับ10เหลือ2งั้นก็จะเอา 0.0027 หารด้วย2นะครับ งั้นก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อหารนะ 0 0 2 1 เป็น 2 2 3 เป็น 6 เศษอะไรครับ7ลบ6เศษ1ก็เป็น10เนาะ2 5 เป็น10ก็จะได้แล้วนะครับดังนั้น sin 21 องศา 35 ลิบดาของเราก็จะได้เท่ากับ 0.3665 บวกไปอีก x นะครับ ก็เท่ากับ 0.3665 บวกไปอีก x ก็คือบวกไปอีกเท่าไหร่ครับ 0.00 0.00135 แต่เราต้องการอะไรครับต้องการ4ตำแหน่ง ซึ่งในตำแหน่งที่4เราอยู่ต้องการ4ตำแหน่งเนาะซึ่งตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4เนี่ยมันคือ3แล้วเราต้องการ4ให้มอง5ตำแหน่งให้มองเกินไป1ตำแหน่งนะฉะนั้นมันคือ5 5ก็จะปัดให้จาก3เป็นอะไรครับ เป็นกลายเป็น 0.0014 ก็จะได้ค่านี้มาครับจากนั้นขอนำค่านี้มาเขียนเลยนะครับปัดเลยนะ ก็เป็น 0.0014 นะครับขอเขียนเป็นตัวสีแดงไว้แล้วกันก็จะบวกกันครับมีค่าเท่าไหร่ จะบวกนะครับ ท้ายบวกท้ายนะ5บวก4ได้9นะครับ ขอเขียนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ9 6อะไรครับ6บวก1เป็น7นะครับ และอะไรครับ ต่อไปก็0บวก6 0บวก3ก็บวกได้เลยครับต่อไป ก็เป็น6บวก0ได้6นะครับ3บวก0ได้3จึงมีค่าเท่ากับ 0.3769 มาดูครับ 0.3769 อยู่ระหว่างนี้ไหม 0.376 3679 ครับ3679 3679 65 บวกไปอีกเท่าไหร่65 บวกไปอีก14ดังนั้นก็ไม่เกินเท่าไหร่ครับ79ไม่เกิน79 92เนาะดังนั้น ก็แสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะครับถ้าใครได้เกินกว่าอะไรครับ3692แสดงว่าผิดใครได้น้อยกว่า3665แสดงว่าคำตอบนั้นผิดคาดการณ์ได้เลยดังนั้นจึงตอบเท่ากับครับ 0.3679 ครับ อ้าวทีนี้วิธีลัดก็คือ เราพบว่าที่อะไรครับลิปดาเนี่ยของมันคือ35 30 40ครึ่งหนึ่งก็คือ35ถูกต้องไหมฉะนั้นเราเอาจับบวกกันแล้วหาร2ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของตัวนี้เลยเอาตัวนี้บวกเนี่ยครับ ต้นบวกปลายหาร2ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยก็คือตรงกลางตรงนี้เลย นะครับก็จะจับบวกกันคือ ดูนะ จับบวกกันได้เลยครับ ทดนะ 0.3665 บวกด้วย 0.3692 5 บวก 2 เป็น 7 ครับ 6 บวก 5 เป็น 6 บวก 9 เป็น 5 15 15 ทด 1 6 2 12 เป็น 13 13 ทด 1 6 6 บวก 1 เป็น 7 แล้วอะไรครับแล้วหารด้วย 2 ครับ เอา 2 หารครับ ทดเลยนะครับ 0 2 3 เป็น 6 ทดในใจครับเหลือ 13 2 6 12 ครับเหลือ 1 15 นะ 2 2 15 2 7 14 2 7 14 เหลือ 1 นะครับก็เป็น 17 2 8 16 2 8 16 นะครับก็เหลือ 1 2 5 เป็น 10 ก็จะได้เป็น 0.3678 แล้ว 5 เนี่ยก็ปัดขึ้นก็เป็น 79 ครับดังนั้นเห็นไหมฮะได้คำตอบเท่ากันไหม ได้คำตอบเท่ากันครับ นะครับฉะนั้นข้อนี้ได้ 0.3679 เห็นไหมครับเท่ากันไหม เท่ากันถ้ามันเป็น 35 นั้นจับต้นบวกปลายแล้วหารด้วย 2 ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยได้เลยมันก็คืออะไรครับจับเงิน 2 คนมารวมกันแล้วก็คือ ได้เท่ากันน่ะก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้นก็จะเพียงเท่านี้นะครับข้อ1ข้อ13นะครับ เรามาลุยกันต่อที่ข้อ14นะครับอีกข้อหนึ่งคอร์ด 0.3709 นะครับมาดูครับ คอร์ด 0.3709 เรามาดูก่อนว่ามันอยู่ค่าอยู่ตรงไหนนี่หน่วยเป็นเรเดียนนะครับ เรเดียนก็จะดูตรงไหนครับ คอลัมน์นี้ทางซ้ายหรือคอลัมน์นี้ทาง ขวานะครับมาดูครับนั้นขอระบายสีไว้หน่อยครับเป็นสีเหลืองข้างบนนะกับสีเหลืองข้างล่าง เราต้องการหา 0.3709 0.36 น่าอยู่ใกล้ๆนี้แหละ 36 37 3709 3709 0 3723 เกินนะฉะนั้นถ้าเกินแสดงว่ามันจะอยู่ระหว่างนี้นะครับแสดงว่า2ค่านี้นะครับมันจะอยู่ระหว่าง2ค่านี้ขอระบายไว้ครับ อันนี้จะเป็นปลายอันนี้จะเป็นต้นนะครับ แล้วเขาต้องการค่าคอร์ดฉะนั้นถ้ามันอยู่ทางซ้ายเรเดียนทางซ้ายแสดงว่าเราต้องมองเลยครับ ค่าคอร์ดด้านบนนะครับก็จะกลายเป็น สองค่านี้นะครับดังนั้นเรามาพิจารณาค่าได้เลยครับ เราก็จะได้ว่า คอร์ด 0.3709 นะครับมันอยู่ระหว่างคอร์ดอะไรครับ เรเดียนก็คือ3694 0.3694 กับ คอร์ด 0.3723 ครับ แล้วเราก็ได้ค่าออกมาแล้วนะครับคือ3694นี้ได้25 2.5826 2.5826 และ 2.5605 นี่ครับ ต่อมาครับ เราก็หาช่วงสั้นนะครับช่วงสั้นก็ช่วงนี้เลยดังนั้นเรายังไม่มีมันตัวค่านี้ยังไม่มีนะดังนั้นเราก็จะแทนด้วย x ก่อน นะครับแทนด้วย x ต่อมาช่วงยาวก็จับปลายลบต้นทีนี้ปลายลบต้นเรามาดูก่อนว่าค่ามันมากหรือน้อยนะฮะ เราพบว่า 2.5605 2.58 ดังนั้นตัวนี้น้อยกว่าค่านี้เอาน้อยลบมากจะต้องติดลบ เช่น ถ้าเอา4ลบด้วย5ก็จะเท่ากับลบ1แล้วเราคิดยังไงครับก็จะคิดเป็น4ลบด้วย5เนี่ยก็เท่ากับเอา5 5ตั้งลบด้วย4ใช่ไหม5ตั้งลบด้วย4แล้วก็จะติดลบข้างหน้าใช่ไหมครับดังนั้นกรณีนี้ก็จะคิดเหมือนกันดังนั้นครับ ก็จะเป็น ติดลบไว้รอครับแล้วเอามากลบน้อยมากก็คือ 2.5826 ตั้งไว้แล้วลบด้วยเลยครับ 2.5605 ครับ ลบนะครับ6ลบออก5เหลือ1 2ลบออก0เหลือ2 8ลบออก6เหลือ2 0ดังนั้นได้ 0.0221 ลบ 0.0221 ได้มาแล้วนะครับ ทำไมต้องเป็นติดลบเพราะว่าสังเกตไหมครับจากตรงนี้มาเนี่ย มันมีค่าลดลงดังนั้นตรงนี้จะต้องบวกด้วยค่า x ที่มันจะต้องเป็นติดลบแน่นอนเลยนะครับ คาดการไว้อย่างนี้แล้วนะครับต่อมา ฉะนั้นค่าของคอร์ด 0.3709 ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 2.5826 บวกด้วย x นั่นแหละนะครับ บวกด้วย x นี่เลย นะครับ บวกด้วย x นะ ก็ทีนี้มาดูครับสั้นทางซ้ายได้อะไรก็ ทดนะครับก็ลบครับ ก็ทด เหมือนเดิมครับ 0.3694 มาดูครับอันไหนมากกว่ากัน3637เอาปลายลบต้นงั้นโอเคครับอันนี้จะเป็นบวกนะครับ ก็ 0.3709 ลบด้วย 0.3694 ครับ9ลบออก4เหลือ5ตัวนี้ยืมไม่ได้มาเป็นอันนี้ลบไม่ได้เป็น10นะครับแล้วเหลือ6 10ลบออก9เหลือ1แล้วก็0 0 0.0015 ครับ 0.0015 ครับ เมื่อได้มาแล้วปุ๊บขอลบตรงนี้นะ ต่อไปยาวครับก็หยิบปลายลบต้นครับ ดูก่อนนะว่ามันมีค่ามากหรือน้อย 0.37 0.36 ดังนั้นก็ลบได้เลยเพราะตัวนี้มากกว่าดังนั้นก็ทดครับ 0.3723 ถ้าจะเร็วกว่านี้ให้เรากดเครื่องคิดเลขนะครับแต่ตรงนี้ครูทดให้เราเห็นนะครับ ต่อไปครับถ้าหากว่า จะมีคุณครูที่เวลาจะสอบแล้วไม่ให้ดูเครื่องคิดเลขเราก็สามารถทำได้นะครับโอเคนะครับ แล้วลบด้วยเลยครับ 0.3694 ลบนะ3ลบ4ลบไม่ได้ครับยืมมาเป็น13ตัวนี้ก็เหลือ1ไปยืมมาเป็น11และเหลือ6นะครับ13ลบออก4เหลือ9 11ลบออก9เหลือ2และก็0 0 0.0029 ครับ นะครับก็ได้แล้ว ดังนั้นเราก็จะได้มาแล้วนะสั้นส่วนยาวดังนั้นก็จะได้ครับ สั้นทางซ้ายก็ 0.0015 และ 0.0029 เอาหนูจะเอา15ส่วน29ได้ไหมบอกเลยเลยว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเราตัด ยังไงครับถ้าเราจะตัดตรงนี้ไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับตัดออกครับเนี่ยตัดตรงนี้ออกเสร็จแล้วเอา15กับ29ไปก็ได้นะครับคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าตัดนะเวลาตัด3ตำแหน่งอย่างเงี้ยตัดอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับก็คือเป็นการยังไงครับคูณด้วยกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งใช่ไหมก็คือคูณด้วย100ทั้งเศษและส่วนนะครับก็มีค่าเท่าเดิมนะครับเวลาทำอะไรก็ให้ทำทั้งเศษและส่วนนะครับ ต่อมาครับ ก็เปรียบเทียบได้เลยสั้นส่วนยาวต่อไปทางขวาครับก็จะเป็น x ส่วนด้วยลบ 0.00221 นะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับจากหารก็ย้ายขึ้นมาคูณกับตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.0015 นะครับคูณด้วยลบ 0.0221 แล้วหารด้วย 0.0029 ครับ นะครับ ก็ไปทดที่เครื่องคิดเลขครับไปกดเครื่องคิดเลขนะข้อนี้ต้องกดแล้วนะครับ1 15คูณ221หารด้วย29นั่นคือ 0.0015 คูณ 0.0221 เท่ากับแล้วหารด้วยอะไรครับ 0.0029 เท่ากับ 0.01143 0.01143 นะครับ ดังนั้นจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.01143 เอามา5ตำแหน่งนะครับเพราะเขาต้องการ4ให้เกินไป1ไว้นะฮะแต่ทีนี้อย่าลืมเกือบลืมนะครับ พบว่า อะไรครับ ตรงนี้เป็นบวกแต่ตรงนี้เป็นลบครับ บวกคูณลบได้ลบนะครับดังนั้นใส่เป็นค่าลบนะครับดังนั้นก็จะได้ คอร์ด 0.3709 ของเราเท่ากับ อะไรครับ 2.5826 2.5826 ลบด้วย 0.01143 ตรงนี้นะครับไม่ถึง5ตัดทิ้งได้เลยครับ แล้วก็จะได้ค่าออกมาครับเท่าไหร่ครับ ไปกดเครื่องคิดเลขครับ 2.5826 26 2.5826ไม่ขึ้นนะครับ5826ลบด้วย 0.0114 เท่ากับ 2.5712 นะครับว่า มันคือ 2.5712 แล้วเราไปดูครับว่า 2.5712 เนี่ยมันอยู่ในนี้ไหม อยู่ระหว่างนี้ไหมครับ 2.5712 5712 เนี่ยอยู่ระหว่างนี้ไหม อยู่ระหว่างนี้นะครับเนี่ย58 57 56 58 57 56 ดังนั้นคำตอบของเราถูกต้องครับ ก็นำไปตอบนะครับ มันคือ 0. 2 จุดครับ 2.5712 นะครับได้แล้วจะอะไรครับจะตั้งลบธรรมดาก็ได้ทดสอบเนาะหนูจะตั้งลบธรรมดาได้ไหม 2.5826 ลบด้วย 0.0114 ก็ลบนะครับ6ลบออก4เหลือ2 2ลบออก1เหลือ1 8ลบ1เหลือ7เหลือ5เหลือ2 2.5712 เห็นไหมครับว่าทดธรรมดาบางทีมันก็ได้เหมือนกันถ้าอยากตรวจสอบเข้าไปกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เวลาสอบคุณครูให้ใช้ไหมนะครับเครื่องคำนวณนะครับถ้าหากไม่ใช้ก็ฝึกทดแบบนี้นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับก็มีให้1ข้อนะครับลองไปทำดูนะครับกรณีที่เป็น68องศา46ลิบดาเป็นค่า cos นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าหากใครนะครับเรียนแล้วเข้าใจนะครับชอบในคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้เราได้ชมกันจะได้รู้ทันที สำหรับวันนี้สวัสดีครับ